พี่น้องชาวจีนทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่บรรยากาศรักต้องได้ดวงต้องเห็นต่อความเป็นสิริมงคล ซึ่งเดี๋ยวสักครู่เดียวครับทุกท่านจะได้
มนตรีนครหัวหิน กิจกรรมและการแสดงภาย
ประจำปี 2560 อย่างวันนี้ครับก็ถือว่าเป็น
รวมถึงขออนุญาตเรียนนั่งในโซน VIP นะครับ ต้องขอเรียนเชิญท่านสื่อมวลชนครับบันทึกภาพนะครับ ว้าว ต้องบอกว่าอยากให้ทุกท่านได้รับชมบรรยากาศ
โอ้ยสาวน้อยได้หมุนตัวออกมามองพญาราชา Citizen use flying of the performance. Kindly to accept yourself. โอ้โห นี่ครับความสามารถครับโอ้โห คน ยังไม่พอ ยังไม่พอดูดีๆหนึ่งสองสามใช่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้โชว์หน่อยตับตับตับเฮ้ยตับตับเฮ้ยตับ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  เอาแล้วเฮ้ยตับตับเฮ้ยตับตับตับเฮ้ยจับตับตับเฮ้ยตับตับเฮ้ยจับตับตับเฮ้ยตับตับเฮ้ยตับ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  เฮ้ย ขึ้นมาให้ได้
I constantly to assert himself over the
นี่ครับโอ้โห การแสดงต่อไปนี้ นี่ครับนางกลางของเราผู้ที่ไม่ยอมแพ้
Because you are the fire in the show, just
นี่ครับโอ้โห พญามังกรพ่นไฟใส่นางสกายอีกแล้ว
He is still assert himself and personal show because you are the fire to this one now.
นี่ครับความสวยงาม
You see that bottom down.
นี่ครับพญามังกร และผีเสื้อยัง
อย่างไร
อย่างไร